ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็น่าจะวางแผง XOD เดือนกุมภา ก็ฝากอุดหนุนกันด้วย เราตั้งใจทำกันจริง ๆ นะครับ อารมณ์เหมือนหนังสั้นแล้วครับ ในช่วง XO Film แล้วก็จะมีในช่วงของ Drift Entertainment แล้วก็มีในช่วงของ XO High C ที่เกี่ยวกับกระบะดีเซลนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้าย XO Live คือสดทุกเรื่อง เรื่องอะไรที่น่าติดตามเราก็จะไปเจาะ ทีมงานคุณภาพเขาทีมงานเดียวกับ XO TV เราตั้งใจทำจริงๆเดือนกุมภาเขาวางแผงแน่นอน อย่าลืมอุดหนุนกันโดยที่สำคัญกดไลค์แฟนเพจได้นะครับ ที่ www.facebook.com/xod และที่สำคัญวันนี้ที่บูธของ XOD บริเวณด้านหน้านะครับ มี ทีมงานของเราทั้งหมด standby รออยู่ไปกดไลค์ สมัครไป login Facebook กันตรงนั้นใน iPad กดไลค์แฟนเพจเรารับสติ๊กเกอร์ XOD Limited Edition ไปแปะรถของท่านได้เลยนะครับ ที่บูธ XOD
พูดตาม
อีกสักครู่หนึ่ง เชิญที่บูธได้เลยแล้วมีเสื้อด้วย ใส่ก่อนเท่ก่อนนะครับ มีก่อนเท่ก่อน XOD นะครับ คันต่อไปหมายเลข88 ปรีดาสุวรรณชัยศักดิ์ครับเฮียบ้วยครับจากเอกราชสวนมะลิการช่าง
อ่ะประกาศยุบสภาเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอเค ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องเข้าไป เอกราชทีมงานเข้าไปครับพี่ ไม่ต้องเข้าไปครับพี่ไม่ต้องเข้าไปครับ ทีมงานไปเลยครับ ไม่มีอะไรครับปกติครับปกติไม่มีอะไรครับเฮียบ้วยประคองรถได้แล้วครับ ไม่มีอะไรครับ